ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอส่องดาว ขอนำเสนอ สรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีพุทธศักราช 2567 เดือนมกราคม บริหารงานโดย นายสามิตร แก้วกา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอส่องดาว ทุกวันจันทร์เวลา 8 นาฬิกา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอส่องดาว จัดกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ โดยเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ ยืนสงบนิ่ง 1 นาที พร้อมทั้งกล่าวอุดมการณ์รักชาติ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ณ บริเวณหน้าเสาธง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอส่องดาว วันที่ 2 มกราคม นายสามิตร แก้วกา ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอส่องดาว มอบหมายให้ นางอุทิศ สุพล ครูอาสาสมัคร ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ และมอบของขวัญปีใหม่แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ณ จุดตรวจศูนย์ปฏิบัติการร่วมความปลอดภัยทางถนน การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ ณ จุดตรวจสามแยกป้อมตำรวจบ้านโนนสะอาด หมู่ 9 และสี่แยกบ้านทันสมัย หมู่ 7 ตำบลส่องดาว อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร วันที่ 9 มกราคม นายสามิตร แก้วกา ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอส่องดาว มอบหมายให้ นางสาวชวีวรรณ โคกชวะ ครูอาสาสมัคร เข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนการสานเสวนาส่งเสริมการมีส่วนร่วม ปรึกษาหารือกลุ่มอาชีพ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลท่าศิลา อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร วันที่ 10 มกราคม นายสามิตร แก้วกะ ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอส่องดาว ร่วมจัดกิจกรรม สกร.จังหวัดสกลนคร ส่งความสุขให้น้อง ประจำปีพุทธศักราช 2567 เพื่อส่งต่อความสุข และมอบอุปกรณ์สิ่งของให้แก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารในห้วงวันขึ้นปีใหม่ วันเด็ก และวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยมีนายชาญชัย พลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงาน สกร.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธี ณ โรงเรียนนาข่าวิทยา ตำบลดงหม้อทอง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ 11 มกราคม นายสามิตร แก้วกะ ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอส่องดาว มอบหมายให้ นางสาวปวิศรา เย็นวัฒนา ครู เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดงานประเพณีบุญเดือน 3 ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยมีนายวิชาญ ดาทุมมา นายอำเภอส่องดาว เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอส่องดาว อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร วันที่ 12 มกราคม นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว มอบหมายให้ นางอุทิศสุพล ครูอาสาสมัคร และนางอุทุมพรการบุตร ครูกศนตำบล ร่วมสนับสนุนของรางวัล เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ โรงเรียนอภัยดำรงธรรม ตำบลปทุมวาปี อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร วันที่ 13 มกราคม นายสามิตรแก้วก่า ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว มอบหมายให้ นางสาวนุจรีวรรณพัฒน์ บรรณารักษ์ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรสกรอำเภอส่องดาว ร่วมจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี พุทธศักราช 2567 ร่วมกับเทศบาลตำบลส่องดาว โดยมีกิจกรรมให้กับเด็กๆเข้าร่วม เพื่อลุ้นรับของรางวัลต่างๆ ประกอบไปด้วย 1. ศิลปินน้อยวัยสร้างสรรค์ 2. จิตรกรน้อย โดยมีนายวิชาญดาทุมมา นายอำเภอส่องดาว เป็นประธานในพิธีเปิด ณ โรงเรียนเทศบาลส่องดาว ตำบลส่องดาว อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร วันที่ 15 มกราคม เวลา 10 นาฬิกา นายสามิตรแก้วก่า ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรสกรอำเภอส่องดาว ดำเนินการประชุมประจำเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 ครั้งที่ 12 เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน และปรึกษาหารือแนวทางปฏิบัติ พร้อมแสดงข้อคิดเห็นต่างๆ ณ ห้องประชุมสกรอำเภอส่องดาว วันที่ 16 มกราคม คณะครูและบุคลากรสกรอำเภอส่องดาว เข้าร่วมกิจกรรมวันครูแห่งชาติ ครั้งที่ 68 ประจำปี 2567 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระคุณบูรพาอาจารย์ พร้อมรับเกียรติบัตรรางวัลครูดีเด่น ประจำปี 2567 โดยมีนายวิชาญดาทุมมา นายอำเภอส่องดาว เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านหนองแวงประชาราษฎร์อำนวย ตำบลปทุมวาปี อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร วันที่ 18 มกราคม เวลา 9 นาฬิกา นายสามิตรแก้วก่า ผู้อำนวยการสกรอำเภอส่องดาว มอบหมายให้ นางอุทิศสุพล ครูอาสาสมัคร และนางอุทุมพรการบุตร ครูกศนตำบล ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี การเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ประจำปี 2567 โดยมีนายวิชาญดาทุมมา นายอำเภอส่องดาว เป็นประธาน ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หมู่ที่ 2 บ้านถ้ำติ้ว ตำบลปทุมวาปี อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร วันที่ 18 มกราคม เวลา 9 นาฬิกา นายสามิตร แก้วก่า ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ร่วมรับฟังนโยบายการศึกษา และแนวทางการขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดีมีความสุข ณ ห้องประชุมโฆสิต โฆษณสันติ โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นผู้ตรวจเยี่ยม และผู้บรรยายนโยบายการศึกษา และแนวทางการขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดีมีความสุข ผ่านระบบซูมมีตติ้ง วันที่ 18 มกราคม เวลา 13 นาฬิกา นายสามิตร แก้วก่า ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร จัดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ พัฒนาอาคารสถานที่ สกร.อำเภอส่องดาว ทั้งภายในและภายนอก ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบริเวณ สกร.อำเภอส่องดาว วันที่ 19 มกราคม นายสามิตร แก้วก่า ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว นำทีมคณะครูและนักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสกร.สกลนครเกม ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ สนามกีฬาจังหวัดสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เพื่อส่งเสริมการพัฒนาสมรรถภาพร่างกายของนักศึกษาและบุคลากรให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง วันที่ 19 มกราคม นายสามิตร แก้วก่า ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว มอบหมายให้คณะครูและบุคลากรสกร.อำเภอส่องดาว ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการชีวีปันสุขในยุคดิจิทัล เพื่อให้ส่งเสริมสนับสนุนประชาชนให้มีความรู้ ทักษะ และเข้าถึงข้อมูลด้านเทคโนโลยี สื่อที่หลากหลาย ณ หอประชุม สกร.อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร ซึ่งการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย วันที่ 24 มกราคม นายสามิตร แก้วก่า ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยคณะครูและนักศึกษาสกร.อำเภอส่องดาว เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา สกร.เกม กลุ่มสนม ครั้งที่ 7 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 มกราคม ปีพุทธศักราช 2567 ณ สนามกีฬาจังหวัดสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 24 มกราคม เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นายสามิตร แก้วก่า ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว มอบหมายให้นางสาวฉวีวรรณ โคกชวะ ครูอาสาสมัคร เข้าร่วมประชุมจัดเตรียมงานพิธีเททองหล่อ องค์หลวงปู่วันอุตตโม ณ ห้องประชุมอำเภอส่องดาว ชั้น 2 อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร โดยมีนายวิชาญ ดาทุมมา นายอำเภอส่องดาว เป็นประธานในการประชุม วันที่ 29 มกราคม นายสามิตร แก้วก่า ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว พร้อมคณะกรรมการ การประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขประจำปี 2566 ลงพื้นที่ประเมินผลงานด้านเอกสาร และผลงานเชิงประจักษ์ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุสุมาลย์ และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร วันที่ 30 มกราคม นายสามิตร แก้วก่า ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขประจำปี 2566 ลงพื้นที่ประเมินผลงานด้านเอกสาร และผลงานเชิงประจักษ์ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออากาศอำนวย และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 30 มกราคม นายสามิตร แก้วก่า ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว มอบหมายให้คณะครูและบุคลากรดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการอ่าน และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ สกร.ตำบลวัฒนา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เด็ก เยาวชน นักศึกษาสกร.และประชาชนทั่วไป มีนิสัยรักการอ่าน รักการเรียนรู้ที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพ ณ สกร.ตำบลวัฒนา อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร ซึ่งการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย วันที่ 31 มกราคม เวลา 13 นาฬิกา นายสามิตร แก้วก่า ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว มอบหมายให้ นายวราพงษ์ ประสานเต ครูกศน.ตำบล ร่วมต้อนรับ นายระพีพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี ในการเดินทางมาปฏิบัติราชการ กำกับ และติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาค เพื่อติดตามงานตามนโยบายของรัฐบาล ในพื้นที่เขตตรวจราชการที่ 11 จังหวัดสกลนคร ณ ศูนย์สาธิตการนำนวัตกรรมยางพารา และพลาสติกมาสกัดเป็นน้ำมัน หมู่ที่ 13 บ้านทุ่งสวรรค์ ตำบลท่าศิลา อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอส่องดาว ขอขอบพระคุณค่ะ